องโฆษกกองทัพบก กล่าวว่าพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกประชุมผ่านระบบออนไลน์กับหน่วยทหารทั่วประเทศโดยขอบคุณกำลังพลที่ปฏิบัติงานในกองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบกรวมถึงในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งซึ่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ฝากความห่วงใยและให้ระมัดระวังความปลอดภัย โดยตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงมกราคม 2565 ค่ะสามารถตรวจยึดยาเสพติดอาทิยาบ้าได้กว่า 71 ล้านเม็ดกัญชากว่า 24,000 กิโลกรัมและสกัดกั้นแรงงานลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย 13,390 คน นอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารบกยังได้กล่าวถึงผลสำเร็จการรับสมัครทหารกองประจำการกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์และผ่านการคัดเลือกจำนวน 6,581 คน ผลสำเร็จดังกล่าวกองทัพบกจะได้นำไปพัฒนาโครงการให้ครอบคลุมและเอื้ออำนวยต่อการสมัครเป็นทหารในปีต่อไป กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าเปิดปฏิบัติการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนในการร่วมการแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่งชุดปฏิบัติการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน 15 ชุดลงพื้นที่เสี่ยง 17 จังหวัดภาคเหนือพบปะผู้นำชุมชนรณรงค์ลดการเผาในพื้นที่โดยชุดปฏิบัติการการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันกรมทหารราบที่ 7 กองพลทหารราบที่ 4 เข้าพบปะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทาแม่ลอบอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนเพื่อประสานงานวางแนวทางและกำหนดกิจกรรมแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่แบบบูรณาการเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประชาชนเกิดความตระหนักรู้ ขณะที่ชุดปฏิบัติการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันมณฑลทหารบกที่ 37 เข้าพบปะผู้นำชุมชนบ้านแม่สวยหลวงหมู่ที่ 17 ตำบลแม่สวยอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายประชาสัมพันธ์แนวทางการป้องกันไฟป่าลดหมอกควันพร้อมกับมอบแผ่นซีดีโปสเตอร์แผ่นพับเพื่อประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายเสียงของหมู่บ้านและใช้ติดประกาศรณรงค์งดการเผาในชุมชนค่ะ ชุดปฏิบัติการดับไฟป่าหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 ร่วมกับเจ้าหน้าที่การศึกษานอกโรงเรียนและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่สะเรียงเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าจิตอาสาภัยพิบัติและประชาชนในพื้นที่ร่วมทำแนวกันไฟบริเวณด้านหลังวัดดอยเกิ้งหมู่ที่ 8 ตำบลแม่สะเรียงอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนขนาดความกว้าง 3 เมตรให้ยาวต่อเนื่องและเชื่อมต่อถึงกันตลอดแนวผืนป่ารวมระยะทาง 500 เมตรเพื่อเป็นแนวกั้นป้องกันไฟป่าป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามเข้ามายังพื้นที่วัดชุมชนและหมู่บ้านถือเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างยั่งยืนพร้อมทั้งกระตุ้นจิตสำนึกให้ประชาชนมีความรักความหวงแหนป่าไม้ สร้างความตระหนักไม่ให้เกิดการเผาป่าเพื่อช่วยลดปัญหาค่าฝุ่นควันที่เกินค่ามาตรฐานในช่วงฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึง ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่ต้นน้ำลำห้วยแม่อุ่มลองน้อยตำบลป่าแป๋อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนและพื้นที่ต้นน้ำบ้านแพกบกตำบลทุ่งยาวอำเภอปายเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ต้นน้ำและเพื่อเป็นที่กักเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับในการอุปโภคและบริโภคในช่วงฤดูแล้งตลอดจนเป็นการฟื้นฟูสภาพพื้นที่ให้อุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังดำเนินโครงการปลูกต้นกล้วยเป็นแนวหยุดไฟ Forest Fire Break บริเวณรอบฐานปฏิบัติการเมืองน้อยตำบลเวียงเหนืออำเภอปายโดยต้นกล้วยนั้นสามารถที่จะกักเก็บน้ำไว้ในลำต้นมีความชุ่มชื้นสามารถให้ความชื้นกับพื้นที่รอบๆเพื่อเป็นป่าเปียกที่จะช่วยลดผลความรุนแรงของการเกิดไฟป่าตามมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในการสร้างแนวกันไฟทางธรรมชาติ กองบิน 23 อุดรธานีนะคะส่งอากาศยานอัลฟาเจ็ตค่ะร่วมในภารกิจฝนหลวงยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บและแก้ไขปัญหาภัยแล้งเติมน้ำในเขื่อน ที่ท่าอากาศยานทหารกองบิน 23 จังหวัดอุดรธานีนาวาอากาศวิสรุตขออภัยค่ะนาวาอากาศเอกวิสรุตจันทประดิษฐ์ผู้บังคับการกองบิน 23 เป็นประธานพิธีส่งหน่วยบินฝนหลวงปี 2565 ยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บในพื้นที่ภาคเหนือภายหลังจากที่คณะทำงานฝนหลวงและควบคุมไฟป่าสำนักงานช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศได้ขอรับการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจฝนหลวงกองบิน 23 จึงได้จัดเครื่องบินโจมตีแบบที่ 7 หรืออัลฟาเจ็ตจำนวน 1 ลำพร้อมกับนักบินและเจ้าหน้าที่สนับสนุนภารกิจดังกล่าวเพื่อร่วมแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์น้ำในเขื่อนและสถานการณ์ภัยแล้งของพื้นที่การเกษตรรวมทั้งบรรเทาภัยพิบัติที่เกิดจากพายุลูกเห็บตามโครงการในพระราชดำริร่วมกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งที่ผ่านมาหน่วยบินปฏิบัติการฝนหลวงฝูงบิน 231 เข้าร่วมปฏิบัติการกว่า 14 เที่ยวบินทั้งการทำฝนหลวงเมฆเย็นและยับยั้งพายุลูกเห็บในพื้นที่ภาคเหนือบรรลุเป้าหมายตามแผนที่วางไว้เป็นอย่างดี สำหรับการปฏิบัติการปี 2565 ค่ะฝูงบิน 231 จะประจำการณฐานปฏิบัติการกองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 31 พฤษภาคมศกนี้ กำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจยังคงเดินหน้าในการช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ กำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกโดยศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 ประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและกำลังพลชุดช่างของหน่วยร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่าเข้าดำเนินการก่อสร้างบ้านให้กับนายธาราวุฒิแก๊สสูงเนินในพื้นที่บ้านมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้บ้านทั้งหลังเมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมา ทั้งนี้เพื่อเป็นบ้านหลังใหม่ที่คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้และจะมีการส่งมอบบ้านหลังนี้ต่อไปค่ะ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายมหาศักดิพลเสพจัดกำลังพลชุดช่างจิตอาสาของหน่วยร่วมกับส่วนราชการฝ่ายปกครองอำเภอชุมแพ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่เข้าฟื้นฟูซ่อมแซมบ้านของนายเกียงคลองหินลาดบ้านเลขที่ 223 หมู่ที่ 6 ตำบลโนนสะอาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นหลังได้รับผลกระทบจากพายุฝนลมกระโชกแรงที่พัดให้หลังคาบ้านปลิวหายไปเกือบทั้งหลัง โดยได้สนับสนุนงบประมาณจากส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในการซ่อมแซมบ้านให้มีความมั่นคงแข็งแรงเพื่อให้ผู้ประสบภัยที่ย้ายไปพักอาศัยที่บ้านญาติสามารถที่จะกลับเข้าพักอาศัยในบ้านของตัวเองได้โดยเร็วที่สุด กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 นะคะนำกำลังพลจิตอาสาค่ะบูรณาการร่วมมือลดอุบัติเหตุทางถนนร่วมกับตำรวจอำเภอไผ่สาลีและโรงเรียนไผ่สาลีพิทยา ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 กำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรไผ่สาลีครูโรงเรียนไผ่สาลีพิทยาอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์และนักเรียนจิตอาสาดำเนินการประชาสัมพันธ์เรื่องการข้ามถนนตรงทางม้าลายที่ถูกวิธีพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนผู้ปกครองประชาชนทั่วไปในการข้ามถนนใส่ใจวินัยใส่ใจกฎจราจรใช้ถนนอย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งแจกจ่ายหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่บริเวณหน้าโรงเรียนไผ่สาลีพิทยาด้วยค่ะ และพิราบคาบข่าวนะคะวันนี้เสนอตอนกองทัพบกพร้อมเยาวชนจิตอาสาลงเรือตักขยะทำดีเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
ที่รับคาบข่าววันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านค่ะ ไปดูกิจกรรมที่กรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ ได้จัดกิจกรรมร่วมกับน้องๆนักศึกษาและอีกหลาย ๆ ภาคส่วนค่ะ จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เราทำความดีด้วยหัวใจ ภายใต้มาตรการโควิด -19 ไปชมกันค่ะ ท่านผู้ชมคะเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศที่ส่งผลกระทบให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนกองทัพบกจะทำหน้าที่เป็นจิตอาสาให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยทันทีทั้งในด้านกำลังพลจิตอาสาสนับสนุนอากาศยานยานพาหนะสิ่งอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆสถานที่พักพิงถุงยางชีพรวมทั้งการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบเลี้ยงอาหารจากรถครัวสนามอีกด้วยค่ะและเมื่อเหตุการณ์ปกติกองทัพบกจะร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นกล้าแห่งความดีเราทำความดีด้วยหัวใจปลูกฝังสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับเยาวชนซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตให้ตระหนักถึงความเสียสละและความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
กองทัพบก โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบก ร่วมกับกลุ่มเยาวชน ซีดไทยแลนด์ คณะนักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก และสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เราทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยการพาน้องๆเยาวชนจำนวน 50 คนร่วมทำกิจกรรมลงเรือตักขยะในพื้นที่คลองเปรมประชากร ตั้งแต่ช่วงท่าเรือวัดเสมียนนารี เขตจตุจักร ถึงท่าเรือวัดหลักสี่ เขตหลักสี่ครับ
ซึ่งการจัดกิจกรรมที่ร่วมแรงร่วมใจกันในครั้งนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับเหล่าบรรดาน้องๆเยาวชนที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในด้านการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและเพื่อให้ได้มาเห็นการดำเนินการพัฒนาคลองเปรมประชากรรวมทั้งการปรับปรุงภูมิทัศน์สองฟากฝั่งคลองโดยจะให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงและข้อเปรียบเทียบจากคลองในสภาพเดิมตั้งแต่เริ่มแรกและภาพของคลองในช่วงที่อยู่ระหว่างการพัฒนาจนกระทั่งเห็นคลองเปรมประชากรที่ได้พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์สะอาดสะอ้านจนสวยงามแล้วค่ะ
รวมทั้งน้องๆเยาวชน จะได้มีส่วนร่วมทำความดีตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยน้องๆจะได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้นำประสบการณ์ที่ได้รับในวันที่ได้ร่วมกิจกรรมเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลส่วนตัวต่อไป สิ่งสำคัญที่ยังคงเน้นย้ำนั่นก็คือ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนได้เข้ารับการตรวจ ATK ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการมุ่งทำประโยชน์แก่ส่วนรวม เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อม สังคม และความเป็นอยู่ในชุมชน ให้มีสภาพที่สะอาดน่าอยู่ ให้คนในชุมชนมีความสุขยั่งยืน สนองพระราชปณิธาน สืบสานรักษาต่อยอดครับ พี่ยีนครับและนั่นก็คือภาพกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับที่กองทัพบกได้ร่วมมือกับน้องๆนะครับน้องๆนักศึกษาและหลายภาคส่วนซึ่งถ้าเรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกี่ยวกับโครงการจิตอาสาเราจะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมในตอนต่อไปทางพี่ราบคาบข่าวครับวันนี้ผมและพี่ยีนก็ต้องลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากกองทัพบกนะคะ โดยกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน แจ้งเคลื่อนย้ายกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์และยานพาหนะของหลายหน่วยทหารด้วยกัน เพื่อจัดแสดงและสาธิตอำนาจการยิงเหล่าทหารปืนใหญ่ประจำปี 2565 ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ณ พื้นที่ฝึกศูนย์การทหารปืนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยเดินทางเพื่อซักซ้อมในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 5:30 น.และเคลื่อนย้ายกลับในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 20 นาฬิกาและเดินทางในวันยิงสาธิตวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 5:30 น.เคลื่อนย้ายกลับในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 20 นาฬิกาเคลื่อนย้ายทางรถยนต์จากกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 ถนนแจ้งวัฒนะ ถนนวิภาวดีรังสิต ถนนพหลโยธิน อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภอเมืองสระบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี และเคลื่อนย้ายกลับกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 ตามเส้นทางเดิม จึงขอแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบ และขออภัยในความไม่สะดวก หมดเวลาค่ะสำหรับรายการ วี อาร์ โซลเยอร์ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชม ช่วงหน้าติดตามข่าวในพระราชสำนักกับททบ 5 นะคะ สวัสดีค่ะ